สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่พารวยนะคะ มื้อนี้ก็มีสายด่วนจากพระธุดงค์ 594 นะคะ ก็ได้โทรมาหาแอดการนะคะ ได้ก็จะได้มาตามแนวทางพร้อมนะคะ ถ้า FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ แนวทางเด็ดๆ จากทางช่องใหม่พารวยนะคะ เดี๋ยวจะได้พาสอบถามพระอาจารย์นะคะ ว่าจะได้แนวทางตัวใดนะคะ ก็ลองมารับชมรับฟังไปพร้อมๆ กันเลยจ้า
ฮัลโหล
ครับ นมัสการครับผม
เจริญพร ว่าจั่งใดน้อ
งวดก่อนหมานบ่น้อครับ
โอ้ย งวดก่อนกะเข้าหน้าเข้าหลัง หลุดกลาง
โอ้ หลุดตัวกลางนะครับ
<laughs> ก่อนก็ได้ ไปตัดออกมันก็เลยหลุดซะ
อ๋อ ครับผม
ได้ดอก บัดมาศูนย์เนาะ ก็เลยตัดออก
ครับผม งวดนี้อาจารย์ได้เฮ็ดแล้วบ่ครับ
อ๋อ ได้แล้ว งวดนี้ได้แล้ว อ๋อ ตอนนี้ท่านได้สรุปว่าสิสรุปวันที่ 27
อ๋อ ครับผม แปลว่าต่องวดนี้ได้แล้วเนาะครับผม
เออ ได้แล้ว ได้แล้ว
ต่องวดได้แล้ว ได้เป็น
ออกสามตัวตัวใดก็ได้เลยล่ะ
ครับ เป็นเลขสูตรคือเก่าเนาะครับผม
เลขสูตรคือเก่าหั่นล่ะ
อ๋อ เลขสูตร
แล้วเลขนิมิตนี่ก็ นิมิตในฝันเอา จังขอจังไปอธิษฐานนิมิตในฝันเอา
ครับผม
เลข แต่ว่าได้มาแล้วฝันดีอยู่ดอก
อ๋อ ได้แล้วฝันดี ฝันว่าจั่งใดครับผม
เออ เอาเป็นแนวทางก่อนเนาะ เฮาจั่งมาสรุปกันเนาะ
แม่นครับผม เอาเป็นแนวทางก่อนครับผม ใกล้ๆ มื้อออกค่อยสรุปกัน
เออ ให้ FC ให้เขาพิจารณาเอาก่อน
ครับผม
แป๊บหนึ่งเด้อ
ครับผม
พระอาจารย์เพิ่มเสียงไปนี่ เสียงค่อยแท้ ว่าผมบ่ค่อยได้ยินเนาะ
อ๋อ แต่ผมดังแฮงอยู่ครับผม
อ๋อ เป็นโทรศัพท์มั้ง
ครับ
แป๊บหนึ่งเด้อ
ครับผม
ประมาณ 12 คู่ 15 คู่นี่ล่ะ
ครับผม
ต้องเขียน ต้องคือต้องเขียนก่อน เดี๋ยวจะบอก เป็นไงเรื่องรถเรื่องลาจะโอเคแล้วเนาะ
ครับ โอเคแล้วครับผม
เอาครับ พ้นเคราะห์ผ่าน พ้นโศกผ่านเคราะห์ไปแล้ว
ครับ งวดนี้ก็จะได้รางวัลที่ 1 ครับผม พ้นโศกพ้นเคราะห์
บ่แน่ละ เดือดตัวนั้นขึ้นฟาดเคราะห์ไปได้โชคใหญ่มา
ครับ
ก็คุ้มแล้วล่ะ
ครับ เพิ่นมาลองใจซื่อๆ ครับผม ครับ ว่าจะหนักแน่นในการสายบุญบ่ ครับ เฮายอมถอยก้าวหนึ่งดีกว่าเฮาเดินสู้นะครับ ครับ
เขาสิว่าบ่
ครับ
แต่เฮาฮู้กันแล้วนั่น เฮาอย่าไปโต้ตอบ เฮาสิโง่กว่าเขา
ครับผม
แต่เฮาฮู้ซั่น เฮาอย่าไปโต้ตอบ เฮาสิโง่กว่าเขา
ครับ
เฮาก็ถอยก็ดีที่สุด ถอยแล้วปัญหาก็บ่เกิด
ครับผม
มันก็บ่เอาในโตอยู่แล้ว เพราะว่าหนึ่งมันก็บ่ได้ว่าสิเสียหายร้ายแรงปานใด
ครับ
ว่าแต่มึงเด้อ
ครับผม
มันมาของเรื่องนั้นมันมาของ
แป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาเลยนะ ออกก่อน แป๊บนึงนะ
บ่ได้อยู่
อ้าว
เอามานั่งเล่น
จดไว้แล้ว
ครับ
72
72 ครับ
72 แล้วก็ 73 74
73 74 ครับ
แล้วก็ แล้วก็ 72 73 74 82
82
83 84
83 84 ครับ
92
92
93 94
93 94 ครับ
แล้วก็ 9 แล้วก็ ครบบ่ล่ะ แล้วก็ 7989
79 89
89 7989
ครับ
แล้วก็ 78
78
จักตัวแล้วเนี่ย 4 5 6 7 8 9 2
12 ตัวครับ
ตัวใดอีกบาดนี้มันหายไปตัวใดบาดนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ 32
32 ครับ
32 แล้วก็ 43
43 ครับ
42
42
นี่แหละ
อ๋อ นี่นะครับ
ประมาณนี้แหละ ยังบ่ทันได้ฟันธง เดี๋ยวให้เป็นแนวทางก่อน
อ๋อ ให้เป็นแนวทางก่อนนะครับ เป็นเลขชุด กี่ตัว
เลขชุดสองชุดก่อน
15 ตัวนะครับ 15 ชุด
แต่ว่าสามตัวก็มีแล้วล่ะ แต่ว่าจะเอาไว้สรุปวันที่ 27 เนาะ
ครับผม
สามตัวก็มีแล้วล่ะ
งวดนี้มีเลขเด่นบ่ครับผม
เลขเด่น
เลขเด่น เลขวิ่ง
เลขเด่นก็สิ 7 กับ 2 นี่ล่ะ
7 กับ 2
7 กับ 2 เด่นอยู่ดอก
7 กับ 2
7 กับ 2 เด่นอยู่
พระอาจารย์ได้วงกลมไว้ไหมครับผม เลข 15 ชุดนี้ครับ
ยัง อ๋อ ยังอยู่เอาไว้สรุปวันที่
อ๋อ
27 เดียวเลย
27 นะครับผม ตัวนี้เอาไว้ให้เอฟซีหรือว่าสายบุญเพิ่นพิจารณาไปก่อนนะครับผม
ให้เขาไปพิจารณาก่อนว่าเขามักตัวใด
อ๋อ ครับ เดี๋ยวรอ
เขาพิจารณาให้เขาก่อนว่าเขามักตัวใดแน่นี่
ครับผม
บางทีในนี้ เพราะว่าทางแอดมินมาว่าหั่นก็ให้คือกันนี่ละ ยังบ่ทันได้สรุป
ครับผม
ให้คือกัน
ครับ
ยังบ่ทันได้สรุป
ครับผม
ก็มีประมาณนี้ละ เดี๋ยวสามตัวจังเอามื้อวันที่ 27 พุ้นล่ะ
ครับผม
เนาะ สามตัวก็ได้ สองตัวล่างก็จังเอากับวันที่ 27 ก็ได้
ครับผม เดี๋ยวรอเน้นวันที่ 27 นะครับ
แม่นครับ
ครับผม
หยังอีกบ่
บ่มีหยังแล้วครับผม
เออ เอา มีความสุขความเจริญ
ครับ สาธุครับผม
สาธุ สาธุ เจริญพร
นี่นะคะ เป็นสำหรับแนวทางของพระธุดงค์สัญจร 594 นะคะ สำหรับแนวทางเนาะค่ะ สำหรับแนวทางงวดวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 65 นะคะ สำหรับแนวทางก็จะมี 72 73 74 82 83 84 92 93 94 นะคะ แล้วก็ 79 78 89 32 43 42 นะคะ FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งก่อนนะคะ สำหรับแนวทางของพระธุดงค์สัญจรนะคะ สำหรับตัวเด่นนะคะ ก็คือ 7 กับ 2 นะคะ FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งก่อนนะคะ สำหรับตัวที่เน้นๆ เลยก็คือวันที่ 27 นะคะ วันที่ 27 ค่อยสิได้สรุปนะคะ ว่าจะเน้นตัวใด หรือว่าจะคัดออกมาให้ตัวใดนะคะ สำหรับสูตรสามตัวแล้วก็สองตัวของพระธุดงค์นะคะ ถ้า FC ท่านใดมาคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไป หาแนวทางเด็ดๆ มาฝาก FC นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ต้องขออนุญาต FC ทุกคนทุกท่าน จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ